สามารถ veganize เมนูเดิมโดยเปลี่ยนวัตถุดิบ
เตือนไว้ก่อนว่าแรง
เตือนไว้ก่อน <laughs> มีแต่ผักมีแต่ผัก
ใช่เขียวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ร้านนี้คือไม่ได้เขียวขนาดนั้นนะคะสนุกในการเล่นเนาะ
สนุกมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vegan Calendar ที่ทำให้คุณกินวีแกนได้อย่างสนุกและสุขภาพดีค่ะอันนี้หวานอยู่กับน้องพริม Plantiful ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พากูรูมาให้เลย <laughs> คือวันนี้เนี่ยหวานได้รับคำถามมาปรับมาเป็นวีแกนแล้วเนี่ยจะปรับอาหารยังไงดีในการทำอาหารเพราะว่าหลาย
อือฮึ ค่ะ
ๆ อย่างที่เราใช้เนี่ยก็จะมีทั้ง dairy เนาะมีทั้งนมไข่นู่นนี่นั่นแล้วพอเราไม่ทานแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาอะไรมาแทนได้บ้างดีเดี๋ยวให้น้องพริมแนะนำตัวนิดนึงว่าน้องพริมเนี่ยเปิดร้าน Plantiful มานานแค่ไหนแล้วนะ
พริมเปิด Plantiful มาได้จะ2 ปีแล้วค่ะหน้าร้านแต่ว่าจริงๆแล้วเริ่มจากที่บ้านก่อนก็คือ
ค่ะ
Delivery อย่างเดียวคือทั้งหมด3 ปีใช่
แล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราหันมาสนใจทำอาหาร plant-based คืออะไร
พริมมีโอกาสไปเรียนทำอาหาร raw food plant based ที่ LA ค่ะตอนพริมเรียนมหาลัยปี
ค่ะ
4 พอไปเรียนเริ่มหลงใหลในการทำอาหารสไตล์แบบนี้เพราะว่ามันก็แปลกใหม่ดีก็เลยเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มกินเองแล้วก็เลยโอเคเริ่มธุรกิจเลย
อืม อ่า คนจะคิดว่าพอทานวีแกนแล้วอะเมนูมันจะเหลือน้อยมากเลยจะกินอะไรไม่ค่อยได้เลย
อืม อืมใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถ veganize เมนูเดิมโดยเปลี่ยนวัตถุดิบได้ใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆ แล้วตอนที่พริมเริ่มเข้ามาวันแรกๆ เลยพริมก็โอ๊ยมันกินอะไรได้บ้างจริงตัวเองก็ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันใช่
แทบจะไม่เหลืออะไรเลย
ก็แบบเอ๊ะกินอะไรดีนมก็ไม่ได้ แต่จริงๆ แล้วเราเปลี่ยนได้เยอะเลย เช่น นมมันก็มีนมทางเลือกตั้งเยอะตั้งแต่
ค่ะอ่า
นมแคชชิวนมโอ๊ตนมแอลมอนด์นม soy milk ถั่วทุกอย่างทำเป็นนมได้
อ่าอ่า
hemp milk อะไรอีก cauliflower milk
จริงมันมีตัวเลือกสนุกมากกว่าแค่นมวัวอย่างเดียวด้วยซ้ำมันได้แคลเซียมมีโปรตีนมีอะไรด้วยเหมือนกันนะคะ
<laughs> เยอะมาก ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งสมมติว่าเรารู้แล้วมันมีนมทางเลือกเยอะมากเลยแต่ว่าเราจะเลือกใช้ยังไงเมนูนี้
อือหือ ส่วนใหญ่แล้วกาแฟพริมจะชอบกิน soy กับโอ๊ตเพราะพริมรู้สึกว่ากาแฟพริมต้องการให้มันเหมือนเข้มข้นหน่อยเหมือนว่า
ค่ะ อ่า
creamy full fat อะไรอย่างงี้นิดนึง
อืม อ่า
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าหากอยากได้ผอมหน่อยแคลอรี่ไม่สูงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น
ค่ะ
almond milk แต่รสชาติพริมอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับกาแฟมากสำหรับพริมนะคะ
อ่า เบาๆ เบาๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกาแฟกันก็เลือกเป็นพวกโอ๊ตพวก
ใช่ soy อร่อย
นมถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นทำอาหาร
อือหือ ทำอาหารส่วนใหญ่
อ่ะอัลมอนด์เหมาะกับอะไรบ้างอะ
ที่จริงแอลมอนด์ทำได้หมดเลยขนมอะไรเงี้ยใช้แอลมอนด์ได้เลย แต่ว่าพริมอาจจะชอบใช้
อืม
cashew milk ทำอาหารเพราะพริมรู้สึกว่ารสชาติมันนัว มันเหมือนกับว่ามันมีครีมครีมกินง่ายมันนัวมันอร่อยอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่มันละมุน
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่ามันละมุนละมุนอะไรอย่างงี้นะ แล้วเนยอ่ะ
เนยส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็น oil เราก็ใช้ olive oil extra virgin olive oil coconut oil ก็ว่าไป
อืม อ่า เปลี่ยนจากเนยเป็นน้ำมันแทนซึ่งที่ร้านส่วนมากใช้อะไร
ค่ะ ที่ร้าน base แล้วน้ำมันมะกอกเลยก็คือ extra virgin ใช่ใช่แล้วก็มี
อืมก็คือดีต่อสุขภาพด้วย
coconut oil กับ sesame oil 3 oil ค่ะ
แล้วเราเลือกใช้นี่เลือกยังไงอันไหนเมนูไหนใช้มะพร้าวดีเมนูไหนใช้น้ำมันมะกอกดี
ส่วนใหญ่มะพร้าวพิมใช้กับขนมอย่างเดียวพิมรู้สึกว่ามันหอมมันหวานมันนุ่มมันเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสลัดเนาะพิมก็จะเหมือนกับ
อื ม ค่ะ
coconut ก็คงไม่เข้าเพราะกลิ่นมันก็จะโดดของมันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น olive oil ค่ะเป็นอาหาร Asian อะไรเงี้ยที่เราต้องการแล้วก็จะ
อ่า โออืม อ่าเอเชียอ่ะ
sesame oil ใช
อ่าก็จะมี่ความหอมของน้ำมันงา
ใช่
ไข่นี่หวานว่าเป็นโจทย์หนึ่งเลยที่ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานเนี่ยพอมันเอาออกไปแล้วอ่ะมันจะยากนิดนึงเอาของคาวก่อนละกัน
ไข่ อือหือ อือหือ ใช่ คือจริงๆพิมมองว่าไข่ที่จริงอ่ะเราต้องใช้เกลือดำเขาเรียกว่าคารานามักตัวเกลือดำเนี้ยจะมีกลิ่นเหมือนกับไข่อะของคาวพิมก็จะใส่เกลือดำเข้าไปในการปรุงอาหารเช่นสมมติพอพิมทำไข่พิมก็ใช้เต้าหู้กับฟักทองก็ใส่เกลือดำเข้าไปให้มันได้กลิ่นไข่แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยแบบว่าเกลือธรรมดาให้มันมีรสชาติแล้วก็อร่อยแล้วใช่
อ่า เกลือดำเนี่ยถ้าคนที่เพิ่งปรับมาทานวีแกนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะยังไม่คุ้นเคยเกลือดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีกลิ่นขึ้นมาสามารถใส่ลงไปได้เพื่อเพิ่มกลิ่นคล้ายๆกับไข่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าห้ามใส่เยอะเพราะกลิ่นมันค่อนข้างแรง
ใช่ ใช่แรงแรงเลยเตือนไว้ก่อนว่าแรง
เตือนไว้ก่อน <laughs> แล้วถ้าสมมติว่าการทำเบเกอรี่คือมันเป็นเนยนมไข่เนาะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วไข่เนี่ยเป็นตัวที่เชื่อมของเหลวกับของแห้งเข้าด้วยกันเพราะไม่ใช่ไข่เราใช้อะไรอ่ะ
ค่ะ ใช่ อือฮึ ใช้เป็น chia egg กับ flax egg ค่ะ
ค่ะ
เชียก็ chia seed นั่นแหละ chia seed ก็คือ
เมล็ดเชีย
ใช่สัดส่วนเราก็จะใช้1 tablespoon เชียหรือ flax ก็ได้ต่อน้ำประมาณ3 tablespoon แช่น้ำให้มันเหมือนกับหนืดขึ้นมาทำให้ของมันติดกันนะคะแค่นั้นแล้วก็ผสมในสูตรได้เลยใช่
พอมันหนืดๆแล้วเนี่ยคือมันก็สามารถเอาไปเชื่อมวัตถุดิบได้แล้วจริงๆคือมีประโยชน์ด้วย
ใช่ค่ะ มากเพราะว่ามีโอเมก้า3สูงทำให้สมองดี
มีประโยชน์มาก ช่วยลดอาการอักเสบบำรุง
ให้อิ่มนาน
ใช่ใช่
มีอะไรอีกเยอะเลย
นอกจากว่าจะเป็นการปรับที่มาเป็น plant-based แล้วเนี่ยมันยังดีต่อสุขภาพเราด้วย
ใช่
ชีสอะ
ชีสร้านพริมใช้ nutritional yeast อ่า
nutritional yeast เนี่ยจริงๆคือหวานไม่เคยรู้จักก่อนที่จะมาเป็นวีแกนใช่แต่ว่า nutritional yeast <laughs> มันเป็นเหมือนอะไรที่มีกลิ่นชีสอย่างนี้เอามาใช้แทนชีสไปเลยก็ได้คนเอาไปโรยบนป๊อปคอร์นอะไรอย่างนี้
เป็นวีแกน เหมือนกัน เลย ใช่ คือ เหมือน nutritional yeast มันก็จะเป็นผงสีเหลืองๆ เราเอามาปั่นกับซอส ทำซอสให้เป็นซอสชีส ชีสของที่ร้านอ่ะใช้ถั่วแช่น้ำแล้วก็ใส่
ค่ะ
nutritional yeast เข้าไป blend ให้มันละเอียดเข้ากัน ก็คือกลายเป็นซอสชีสเลย
ก็คือง่ายมากเลยนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ ง่ายมาก
โยเกิร์ตเราใช้อะไรแทนโยเกิร์ตได้
โยเกิร์ตร้านพริมพริมใช้มะพร้าวกับแคชชิวชอบแคชชิวว่าพริมรสชอบรสชาติความนัวใช่ใช่พริมก็เลยเหมือนกับว่าเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยแหละมา
ชอบเม็ดมะม่วงมีความละมุน
blend กับแคชชิวแล้วก็ใส่แคปซูลโปรไบโอติกมันก็เป็นหัวเชื้อให้เหมือนจุลินทรีย์มันทำงานให้มันมีความเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นการ ทำโยเกิร์ตเนี่ยคือเขาจะเอานมวัวคืออันนี้คือแบบวิธีดั้งเดิมเนาะคือจะเอานมวัวมาแล้วเขาก็มาผ่านการหมักมาบ่มอะไรพวกนี้ให้มีเกิดความเปรี้ยวขึ้นมา
อ่าฮะ ค่ะ ใช่ อือฮึ
วิธีการก็จะคล้ายๆเดิมเลยแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนจากนมวัวเป็นนมอย่างอื่น
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นพวกหลักๆที่เป็นพื้นฐานในการเปลี่ยนวัตถุดิบเนาะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ว่าที่ร้านมีความ create มีความสร้างสรรค์ด้วยซูชิที่เป็นซูชิปลาไหลปลาไหลเนี่ยเราใช้อะไรแทน
อือฮึ เราใช้มะเขือม่วง
มะเขือม่วงแล้วทำไมถึงเลือกมะเขือม่วงมาใช้แทน
เพราะมะเขือม่วงจริงๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างซึมซับรสชาติได้ง่ายมากคือเราเอาไปอบหมักกับซอสอะไรมันก็ดูดออกมาหมดเลยแล้วมันก็นุ่มๆเหมือนปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นิ่มๆใช่
ค่ะ อืม อืม มีความนิ่มๆตัวเนื้อสัมผัสของเขาอะไรแบบนี้
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คล้ายคลึงเนาะก็เลยเอามาใช้ค่ะ
อืม อ๋อ คือจริงๆพอเราไม่ใช้เนื้อสัตว์แล้วอะมันได้มีความสนุกในการเล่นเนาะ
สนุกมากใช
แบ่บเอาตัวนี้มาแทนอะไรดีได้รสชาติแบบนี้กว่าเราจะพัฒนาเมนูได้นี่ยากไหมนานไหม
ใช่ใช่ ก็ยากเหมือนกันนะพี่หวานถ้าพูดโดยตรงๆเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะแบบเริ่มจากตรงไหนตอนแรกเราก็งงแต่ว่าเหมือนพอเราอยู่ในโลกนี้ไปเรื่อยๆเห็น
เออ เออ เออค่ะ อืม
inspiration เยอะเราลองทำบ้างพัฒนามาเรื่อยๆวันแรกอาหารของ
อ่าค่ะ
Plantiful มันก็จะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบกินยากกว่านี้หน่อย
อืม เออ แบบค่อนข้างที่จะเป็นผักๆอย่างนี้นิด่นึงคือหน้าตาแบบนี้อยู่แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยเราก็มีการเอาความสร้างสรรค์เข้ามาเล่นมากขึ้น
ใช ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ให้มันกินง่ายขึ้นดูน่ากลัวน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
หน่อยๆ จะติดไงว่าเฮ้ยนี่มีแต่ผักมีแต่ผัก
ใช่เขียวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ร้านนี้คือไม่ได้เขียวขนาดนั้นนะคะมาลองชิมกันได้
ไม่ขนาดวันแรกแล้วค่ะ
แล้วอย่างสปาเกตตี้เนื้อสับโบโลเนสอันนี้เราใช้อะไรแทน
lentil ถั่ว lentil เลยค่ะ
อ๋อถั่ว lentil คือโปรตีนดีมากเลยนะ
ดีมากไฟเบอร์สูง lentil เนี่ยถ้าเอาไปแบบว่าต้มมันก็คือน้ำตาลคล้ายๆแบบว่าเนื้อบดอยู่แล้วพอทำโบโลเนสมันก็ยิ่งเหมือนเลย
ยิ่งเหมือนเลยนอกจากว่ารสชาติมันจะได้แล้วเนื้อสัมผัสมันจะได้แล้วเนี่ยคือในเรื่องของสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ ได้อีก
ก็ยังดีด้วย
ใช่ครบเลย
หน้าตามันจะคล้ายคลึงทำให้คนที่เพิ่งปรับมาทานวีแกนทานง่ายขึ้นจะรู้สึกว่าเราได้กินเมนูเดิม
ใช่
ซึ่งจริงๆการทำอาหารที่เป็นวีแกนเนี่ยหรือว่าการปรับสูตรมาเป็นวีแกนเนี่ยรสชาติมันก็จะคล้ายๆเดิม
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีความคล้ายคลึงเดิมแต่มันก็มันเป็นทาง
เพราะฉะนั้นทานง่าย
plant-based เนาะก็ต้องทำใจไว้ก่อนว่าโอเคมันก็คือ plant-based
ถ้าบางคนถนัดแบบโหเนื้อสัตว์มากๆเนื้อสัตว์อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าในเรื่องของคุณค่าทางอาหารแล้วเนี่ยคือดีมากๆมั่นใจได้เลย
ใช่เนื้อสัตว์มันก็ไม่ใช่นะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
แล้วตัวเบอร์เกอร์เอาอะไรมาแทนเนื้อเบอร์เกอร์ตรงนั้น
เนื้อเบอร์เกอร์แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเนาะก็คือแล้วแต่แต่ของร้านพริมอ่ะพริมจะใช้บีทรูทเห็ดข้าววอลนัทแล้วก็ปรุงรสเกลือหอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยคือบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้สารอาหารจากอันนู้นจากอันนี้นะแต่ว่าพอกินแยกกันมันก็แบบ plain ๆอ่ะเหมือนแบบจืดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็เกรดอย่างนี้ได้เลยมันสร้างเป็นเบอร์เกอร์ได้เลย
<laughs> อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ ใช่แล้วก็คือบีทรูทเนี่ยมันก็คือเหมือนทำสีเหมือนเนื้ออีกมันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่ามันก็เหมือนเบอร์เกอร์เนื้อแหละใช
โดยที่เราได้อาหาร เหมือนเราได้กินเบอร์เกอร์
่
แต่ว่าคือสารอาหารแบบดีมากๆอย่างบีทรูทนี่ดีต่อหัวใจด้วยนะคะแล้วก็อย่างแทนที่ปกติเรากินเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยอาจจะทำร้ายหลอดเลือดแต่ว่าพอปรับไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าหลอดเลือดดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่ ใช่หลอดเลือด ใช่ ใช่
อันหนึ่งเมนูใหม่ pulled pork
ค่ะ
อันนี้ใช้อะไรทำอ่ะ
อันนี้คือใช้เห็ดออรินจิที่ใหญ่ๆหน่อยเอามาขูดให้เหมือนไก่ฉีกหมูฉีกขูดขูดขูดแล้วก็เอาไปทำให้สุกแล้วก็ปรุงรสเอาไปอบหน้าตาเหมือนเลยรสชาติก็กินง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ โอเค ถึงแม้เราจะเปลี่ยนวัตถุดิบรสชาติของอาหารน่ะปกติแล้วมันอยู่ที่เครื่องปรุงอยู่ที่สมุนไพรซึ่งพวกนี้ส่วนมากมันมาจาก
อือฮึ ใช่ ใช่
plant มันมาจากพืชทั้งนั้นคือถ้ากังวลว่ากลับมาทานวีแกนหรือว่าลองทานวีแกนรสชาติมันจะโหเปลี่ยนไปมากเลยไหมคือมันไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะรสชาติในส่วนของเวลาเรากินอ่ะมันคือสมุนไพรที่เราใช้เหมือนเดิมอยู่
เยอะค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอเคอันนี้ก็ครบแล้ววันนี้ก็ขอบคุณน้องพริมมากๆเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าไม่พอจะขอบุกครัวหน่อย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคจะได้ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปบุกครัวกันใน EP 2 ติดตามกันได้ใน Vegan Calendar ที่ทำให้คุณกินวีแกนอย่างสนุกและสุขภาพดีสำหรับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย